สวัสดีครับ กลับมาพบกับ อีรีน่าเกมเมอร์อัพเดต สรุปข่าวสารวงการเกมประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ข่าวแรกในวันนี้นะครับผมเป็นงาน Ubisoft Forward ครับ ที่ภายในงานนะฮะ Live Stream นะครับผม ก็มีการเปิดเผยตัวอย่างเกมและ gameplay ดังๆมากมายนะครับผม โดยเกมแรกเลยนะครับคือ Far Cry หก นะครับ ก็ประกาศวันวางจำหน่ายแล้วนะฮะ พร้อมปล่อยภาพในเกมแล้วก็ Collector Edition นะครับ ซึ่ง Far Cry หก ก็เป็นภาคต่อของเกม เอฟ พี เอส Open World ชื่อดังนะครับผมที่รอบนี้เนี่ยจะพาเราไปอยู่ท่ามกลางสงครามกลางเมืองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยเมืองในคราวนี้จะชื่อว่ายาร่านะครับ มีต้นแบบมาจากประเทศคิวบา โดยเป็นเมืองที่มีผู้ปกครองนะครับนำด้วยเผด็จการอย่างแอนทอน คาสติโลนะครับ ซึ่งแสดงโดย จานคาร์โล เอสโปซิโต จากซีรีส์ Breaking Bad นั่นเองนะครับผม ตัวเกมจะวางจำหน่ายนะครับบน PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ Xbox One Xbox Series X Uplay Epic Store แล้วก็ Stadia นะครับ ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีหน้าครับ เกมต่อมานะครับผม Assassin's Creed Valhalla ครับ เกมซีรีส์ภาคีนักฆ่านะครับ ภาคล่าสุดครับ ก็มี gameplay นะครับ Official ปล่อยออกมาแล้วนะครับผม โดยใน gameplay ก็โชว์ตัวอย่างมากมายครับ ทั้งการต่อสู้นะครับ ระบบการถืออาวุธ สอง มือนะครับผม ตัวละครชายหญิงซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ การสำรวจพื้นที่แล้วก็การเข้าตีเมืองนะครับผม ซึ่งยังคงความเป็น อาร์ พี จี แบบ Assassin's Creed สมัยใหม่นะครับ ตัวเกมเนี่ยประกาศวันวางจำหน่ายแล้วนะครับ คือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผมก็สามารถ รอกันได้เลยนะครับสำหรับแฟนๆ Assassin's Creed นะครับ
Father's rage, fill me!
เกมต่อมาครับมาน่าเล่นไม่แพ้กัน Watch Dogs Legion นั่นเองนะครับผมเกมภาคต่อของซีรีส์ Watch Dogs นะครับ เกมที่เราเล่นเป็นแฮกเกอร์นะครับผม โดยภาคนี้เนี่ยชูระบบเด่นขึ้นมาแล้วนะครับ โดยการที่เราสามารถเล่นเป็นใครก็ได้นะครับผมในลอนดอนนะฮะ เพื่อทวงคืนการยึดครองนะครับผมการปกครองเมืองขององค์กรชั่วร้ายนะครับ ภาคนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การเล่นตัวละครซึ่งมีอยู่มากมายนะครับ แล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกันทำให้แต่ละภารกิจเนี่ยเมื่อใช้ตัวละครเปลี่ยนไปเนี่ยก็มีวิธีการผ่านที่ แตกต่างกันไปด้วยนะครับผมน่าสนใจมากๆครับ โดยมีตั้งแต่นักเลงขี้เมาสายลับทหารช่างก่อสร้างไปจนถึงคุณย่าเพื่อนบ้านเลยนะครับ Watch Dogs Legion วางจำหน่ายยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวอย่างพากย์ไทยกันออกมาให้ได้ชมกันแล้วด้วยนะครับ
เดวิดฟอร์ดคนขับรถแท็กซี่ชาวลอนดอนวัยสี่สิบสามปี เขาไม่มีประวัติอาชญากรรมมาก่อนแต่ตอนนี้เราเชื่อว่าเขาอาจเป็นหนึ่งในผู้ก่อการร้าย ทางเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำประชาชนทุกคนว่าอย่าเข้าใกล้เขา
ข่าวต่อมานะครับ โครี บาร์กล็อกนะครับผมผู้กำกับเกมซีรีส์ God of War นะครับ เชื่อว่านะครับเกมในยุคถัดไปเนี่ยควรจะมีการปรับราคาต้นเพิ่มสูงขึ้นได้แล้วนะครับ ซึ่งเขาได้กล่าวว่าเกมจำเป็นที่จะต้องมีการขึ้นราคานะครับ ซึ่งการขึ้นราคาต้นมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยมันยังดีกว่าการใช้ราคาเดิมนะครับ แต่ไปใส่ระบบที่มันน่าเงินอย่างเช่นระบบ Micro Transaction มาเติมเกมนะครับ เหมือนอย่างที่เกมบางเกมเนี่ยทำอยู่นะครับ ซึ่งมันไม่แฟร์กับผู้บริโภคมากๆเลยนะครับผม โดยไม่นานมานี้ก็มีการคาดเดากันว่าเกมแพลตฟอร์มต่อไปนะครับที่จะวางจำหน่ายเนี่ยใน gen ต่อไปนะฮะก็อาจจะมีราคาต้นที่สูงขึ้นนะครับ จากการที่ทาง ทู เค เนี่ยเปิดตัว เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบเอ็ด นะครับผมบน PlayStation ไฟว์ เนี่ยที่มีราคาประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งมากกว่าเกมปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ สิบ เหรียญด้วยกันนั่นเองนะครับผม ข่าวต่อมานะครับ Dragon's Dogma ครับเกม Action อาร์ พี จี จากค่าย Capcom นะครับผม โดยทีมผู้สร้าง Devil May Cry เนี่ยก็ได้มีประกาศลงอนิเมะซีรีส์นะครับลงบน Netflix แล้วนะฮะ โดยมีกำหนดฉายวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับ Dragon Dogma นะครับก็เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ ผู้ถูกเลือกนะครับผมที่จะต้องไปปราบมังกรชั่วร้ายนะครับ ในเกมก็จะมีบอสซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานมากมายนะครับ ขนาดใหญ่ยักษ์นะครับผม แล้วก็ระบบ เอ ไอ ร่วมปาร์ตี้นั่นเองนะครับผมก็ต้องมาดูกันว่าในซีรีส์จะเล่าเนื้อเรื่องออกมาได้เข้มข้นขนาดไหนนะครับ ข่าวต่อมานะครับ Player Unknown Battleground นะครับผมหรือว่า พับ จี น่ะได้ขายไปแล้วนะครับผมตอนนี้รวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านชิ้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทาง พับ จี ด้วยแล้วกันนะครับผมนอกจากนั้นนะฮะ พับ จี ครับก็กำลังจะมีอัปเดต แปดจุดหนึ่ง นะครับผมโดยเป็นซีซั่นแปด นั่นเอง ซึ่งอัปเดตนี้ก็จะมีการ remaster แผนที่ Sanhok นะครับให้สวยแล้วก็มีความแตกต่างจากเดิมมากขึ้นนะครับ โดยมีการเพิ่มพื้นที่ใหม่นะครับ แล้วก็ระบบใหม่นะฮะ Loot Truck ครับผม รถบรรทุกขนของนะครับผมที่จะวิ่งไปมานะครับ แล้วก็ทิ้ง loot เมื่อโดนยิงนะครับ โดยอัปเดตที่จะมานี้ครับก็จะมาในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับบน พี ซี แล้วก็ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมบนเครื่องคอนโซลครับ เกมต่อมานะครับ Dota ทู ฮะได้ปล่อยอีเวนต์ Summer ของปีนี้ออกมาแล้วนะครับ ในชื่อ Aghanim Labyrinth Event นะครับ พร้อมวิดีโอแนะนำการกลับมาของสุดยอดจอมเวทนะครับ ของโลก Dota ทู Aghanim นั่นเองนะครับ พ่อของ Rubik นะครับ ที่คาดกันว่าตายไปแล้วนะฮะ โดยในวิดีโอนะเขาบอกว่าเขากลับมาจากมิติอื่นๆนะครับผมเพื่อที่จะทดสอบหาผู้เหมาะสมที่จะถือคทาอาการิมที่แท้จริงนั่นเองนะครับ โดยในอีเวนต์ก็จะพบกับโหมด Aghanim Labyrinth นะครับ dungeon นะฮะที่ต้องรวมผู้เล่นในการผ่านด่านทดสอบของอาการิมนะครับ เพื่อไปสู้กับตัวอาการิมเองที่ ด่านสุดท้ายนะครับ แล้วก็รับของรางวัลพิเศษมากมายถ้าผ่านได้นะครับ สนุกมากๆทีเดียวนะฮะ ใครสนใจก็เข้าไปเล่นได้ที่ Dota แล้ววันนี้ครับ ข่าวต่อมานะครับ eSport Football พี อี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมจะเป็นซีซั่นอัปเดตของภาค สองพันยี่สิบ แทนนะครับ โดยจะไม่ทำเกมแยกออกมาเป็นตัวเต็มแล้วนะครับ แต่จะอัปเดตให้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ทางโคนามินะครับกำลังนะฮะตั้งใจพัฒนา eSport พี อี เอส สองพันยี่สิบสอง นะครับผมบน Unreal Engine นะครับ เพื่อที่จะส่งต่อให้กับเครื่อง Next Gen รุ่นต่อไปนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการอัปเดตพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับผมที่แฟนๆก็น่าจะถูกใจกันนะฮะสำหรับตัวของ พี อี เอส ในตอนนี้นะครับ ข่าวต่อมานะฮะ Sony เพิ่มกำลังการผลิต PlayStation ไฟว์ นะครับให้ถึง สิบ ล้านเครื่องนะครับภายในปีนี้ครับ โดยรายงานนะฮะ Sony ได้มีการเพิ่มแรงงานการผลิต PlayStation ไฟว์ ขึ้นมานะครับ โดยคาดว่าจะผลิตออกมาได้มากเป็นจำนวนประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านเครื่องนะครับ ซึ่งก็มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ได้ตั้งเป้าไว้ของปีนี้นะครับ ก็เนื่องด้วยสถานการณ์โคโรนาไวรัสนะครับผมแล้วก็ดูจากตลาดแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเครื่อง Next Gen เนี่ยมีความต้องการที่ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ ทาง Sony จึงพยายามนะครับผมที่จะผลิตออกมาให้ได้ถึงตามความต้องการของตลาดนั่นเองนะครับผมจะได้ไม่มีการขาดตลาดแล้วก็มีการโกงราคากันขึ้นนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าทาง Sony จะทำได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็ถือว่าไม่ง่ายไม่ยากนะครับสำหรับ สิบ ล้านเครื่องที่จะต้องทันภายในปีนี้นะครับ ยังไงก็แฟนๆรอซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับผม Gamer Update ของเรานะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็พบกับ Gamer Update นะครับ สรุปข่าวสารวงการเกมประจำสัปดาห์กันได้อย่างนี้นะครับ ทุกๆวันเสาร์นะฮะ ที่ Facebook อีรีน่า เลยนะครับผม แล้วก็วันพุธเราก็จึงจะมีวิดีโอคอนเทนต์นะฮะ ที่เสิร์ฟให้กับทุกท่านนะครับ กันอยู่เป็นประจำด้วยนะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ